นี่แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเรา ดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ ใหม่ Laurier Soft and Safe แห้งขึ้น ห้า เท่า ชัดสุดฟันมันแบบจุดๆๆ Oppo Chatty Dot กลับมาสู่ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี เจ็ด ครับผม
ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้แข่งขันต้องเจอเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เขาต้องฝึกซ้อมอะไรบ้างนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเรามีภาพให้ชมกันนะครับ ไปชมกันครับ
ที่ผ่านมากับโจทย์เพลงคู่ศิลปินทำให้พวกเขา สี่ คนสุดท้าย ตื่นเต้นดีใจที่จะได้เจอกับศิลปินในดวงใจของพวกเขาแบบใกล้ชิด
เขิน เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ผมแบบก็ชื่นชอบเหมือนกันก็คือเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
อืมดีค่ะ ปกติเห็นแต่ในทีวีไงคะ ก็เลยแบบพอเจอตัวจริงแล้วก็เลยเขินค่ะ
เขินครับ <laughs> เป็นคนหนึ่งที่แอมเคยดูตั้งแต่เดอะสตาร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะ เมื่อวานเราเพิ่งฟังเพลงวันนี้เรามาเจอกับตัวร้องเพลงคู่กันด้วยอุ้ยมันก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดาค่ะ
และโจทย์เพลงจากละครเวทีก็เป็นโจทย์ที่พวกเขาทั้ง สี่ คนถึงกับบ่นว่าเป็นโจทย์เพลงที่ยากที่สุดเท่าที่เคยผ่านมา
เรียนร้องแบบละครเวทียาก
อืมหนูว่าแตกต่างจากเพลงธรรมดา
คือเป็นการร้องอีกแบบหนึ่ง
คือมันต้องเป็นเสียงเต็มตลอดแล้วคือ มันก็จะหลุดๆแล้วมันอาจจะทำให้อารมณ์ที่เราต้องมีกับเพลงเนี่ยมันมันก็หายไปด้วยเหมือนกับเราไปกังวลเรื่องร้อง
ด้วยความยากของโจทย์เพลงนี้เอง ทีมงานจึงพาพวกเขาทั้ง สี่ คนไปพบกับผู้ที่จะให้คำปรึกษาในการร้องเพลงละครเวทีเหล่านี้ได้ดีที่สุด นั่นก็คือผู้กำกับของละครเวทีทั้ง สาม เรื่อง คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณกลางกองถ่ายละครข้ามเวลาหารัก ละครแนว musical on ที วี ผลงานการกำกับละครเรื่องล่าสุดของคุณบอยถกลเกียรติ
แล้วนางผลิตเองตีความว่ายังไงนะ
ครูจ้อนนะคะที่สอนร้องเพลงเขาก็เล่าให้เราฟังว่าปันว่าเนี่ยเป็นเด็กเกเรไปติดยาติดผู้ชายอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็อยากกลับมาบ้านแต่ว่าเขากลับมาไม่ได้แล้วเพราะเขาทำผิดเยอะมาก
ที่บอกมันเศร้าใช่มันเศร้าเพลงมันเศร้าแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ที่อยากจะฝากเอาไว้ทุกๆคน คนเราเวลามันเศร้าเนี่ยมันหลายแบบแต่มันคงไม่ได้แบบว่าน้ำตาไหลตลอดเวลา ข้างในมันอาจจะขนาดนั้นแต่ข้างนอกมันต้องมีความสู้ แต่รู้สึกเศร้า แต่ก็ไม่ต้องมาแสดงไม่ต้องมาแสดงหรอก ให้มันรู้สึกพี่ว่าตรงนี้มันเป็นเบสิกซึ่งซึ่งซึ่งเพลงนี้มันคืออย่างนั้นเลยบางสิ่งทวิภพนางเอกเขาได้อยู่ดีเขาเขาซื้อกระจกเก่ามาแต่อะไรก็ไม่รู้ดลใจให้เขาซื้อมาที่บ้านชีวิตคุณเคยไหมอยู่ดีแบบปกติเดินเลี้ยวซ้ายอ่ะออกจากบ้านเดินเลี้ยวซ้ายวันนี้อยู่ดีไม่รู้อะไรอะไรมาดลใจไม่รู้แล้วอยู่เดินเลี้ยวขวา แล้ววันนั้นเราไปเจออะไรก็ไม่รู้ เคยไหม
เคยค่ะแต่น้อยค่ะ
มันอาจจะมีความเหมือนว่าความปาฏิหาริย์น่ะ คุณเข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์ป่ะ
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจปาฏิหาริย์เหรอไม่รู้จักคำว่าปาฏิหาริย์เหรอระลึกชาติได้ปาฏิหาริย์
แล้วหนูจะทำไงให้แบบ รู้สึกกับเขาว่ามัน รู้สึกแปลกๆกับตัวเองจริงๆเหมือนแบบเนื้อเพลงอะค่ะ
มันคือจิตวิญญาณค่ะ มันคือจิตวิญญาณที่เรามีแล้วเราเชื่อ เวลาหนูร้องออกมาก็ต้องเป็นอย่างนั้นไม่งั้นมันก็คือไม่สื่อสาร ความหมายมันก็คือจะไม่เกิดขึ้นจากเพลง ทวิภพเหมือนกัน ครับ เราเป็นคุณหลวงอยู่ในรศร้อยสิบสองสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็อยู่ดีๆวันดีคืนดีก็มีผู้หญิงคนนี้ โผล่มาในห้องแล้วเขาบอกว่าเขามาจากอนาคตแล้วมันเหมือนกับว่ามณีจันทร์ก็เข้ากระจกไปกลับไปกลับมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันครับภาพกระจกมันเริ่มร้าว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 มันเหมือนมันบอกอะไรบางอย่างก็ไม่รู้ว่า ถ้าเกิดกลับไปอีกเนี่ยคราวนี้กระจกคงแตกแล้วล่ะเพราะมันร้าวเยอะเหลือเกิน แล้วถ้าแตกก็คงข้ามเวลาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกว่าคุณจะอยู่ภพไหนเราในความที่เป็นคนที่อยู่ใน ภพอดีตคือเราจะบอกว่า อยู่ด้วยกันกับฉันเหอะคือมันมันเศร้าไหมมันเศร้านะแต่ถ้าคุณมาเลือกฉันจะอยู่ต่อไปเช่นไรเออไม่มีใครอยากอยู่กับคุณหรอก <laughs> คุณก็ต้องรู้สึก อยู่เถอะแล้วผมจะดูแลคุณคุณรู้สึกเยอะๆแบบนั้นแต่ก็ต้องก็ต้องยิ้มขอให้คุณอยู่กับผม แล้วเราจะมีความสุขกัน รักแท้มีอยู่จริงมันมาจากละครเรื่องข้างหลังภาพในเรื่องนี้เขาพายเรือกันแล้วอยู่ดีๆมีเรืออีกลำหนึ่งที่พายกันอยู่แล้วคนญี่ปุ่นร้องเพลงนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วคุณหญิงกิริตีถามว่าเขาร้องว่าอะไรอ่ะเพราะจังนพพรก็เลยแปล จากภาษาญี่ปุ่น มาเป็นประโยคมาเป็นเพลงเพลงนี้มันเหมือนกับงั้นผมร้องผมแปลให้คุณฟังว่าเพลงนี้มันว่าไงแต่บังเอิญ มันมาโดนเรื่องของคุณมันเป็นเรื่องที่ผมกำลังอยากจะบอกคุณพอดี
มันก็โคตรโรแมนติกเลยดีครับ
ถูกครับ โคตรครับใช่ครับ เพราะนั้นก็ร้องให้มันโคตรโรแมนติกเลยครับ
ก็เข้าใจมากขึ้นค่ะ คือว่าเราไม่ได้แบบว่าแสดงเพื่อเป็นตัวนั้นไปเลยหมดเลย เราแค่หยิบบางส่วนขึ้นมาใช้
มันเข้าใจมากขึ้นว่าเราควรจะค่อยๆปล่อยอารมณ์ออกมายังไงนะคะ
อย่างที่หลักๆก็คือเข้าใจว่าเราจะถ่ายทอดออกไปยังไง
ให้เอาพวกเนี้ยมันเป็นฐาน แล้วก็ที่สื่อออกไปนี่ก็คือตัวเรา ไม่ต้องไปเป็นตัวละครตัวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
และนั่นคือเรื่องราวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาของพวกเขาทั้ง สี่ คนครับผม
ครับผมและคุณผู้ชมที่สนใจนะฮะอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับการประกาศผล The Star คนที่ เจ็ด ของเมืองไทยนะครับพร้อมชมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ The Star เจ็ด ทั้ง แปด คนนะครับในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับสามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะฮะที่ Thai Ticket Major ทุกสาขานะครับบัตรก็จะมีราคาตั้งแต่ สามร้อย จนถึง หนึ่งพัน นะครับต้องรีบนิดนึงนะครับ
ครับผมและช่วงหน้าเราจะกลับมาลุ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศกับการประกาศผลคะแนนจากร้อยเสียงในห้องส่ง สักครู่เดียวใน The Star ค้นฟ้าคว้าดาว